เฮ้ย มึงลืมอะไรเปล่าวะ
ไม่มีกูเช็คแล้ว
นึกดีๆ
ไม่มีนะ ทำไมผมกูไม่ได้เวอะอะไรมึงมึงจะมึงจะมึงจะพูดอะไร
ยกตัว กางเกง
เออ
ไม่ได้ใส่มา
กูดีชาวทูรี่ไปไหนก็ได้เฮ้ย
ประจบประแจงเปล่า
กูไปจบประแจงตรงไหน
โอ้โห
ฮะ
กะประจบเขาเลยดิ
อ้าวมันก็ต้องมีนิดหน่อยนะจะสิ้นเดือนแล้วไอ้สัตว์
ทำไมมึงลืมอุดมการณ์เหรอ
อะไรนะ
นี่กูยังใส่บ็อกเซอร์ธรรมดาอยู่เลยเนี่ย
อุดมการณ์กูเคยไปจ่ายข้าวแล้วค่าข้าวอ่ะเขาไม่รับคำอุดมการณ์อ่ะไอ้เหี้ยวันนี้เรามารับบีฟเนี่ยยังไงต้องแบบพึ่งมึงด้วยแล้วกันให้มึงช่วยคิดไอเดียหน่อย
ได้เลย
ส่วนกูอ่ะกูจะไปนั่งจิบกาแฟกาแฟถ่ายรูป
ประจบอีกปะเนี่ยโอ้ย
แต่ไม่อะไร
ประจบแต่พองามพอยังไงพี่แอร์เขาก็จ้างเราอยู่ดี
อะไรนะ กูเยอะกูเยอะกูเยอะตรงไหนกูเยอะตรงไหนกูอยากรู้กูเยอะตรงไหน
พี่โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก
อะไรอะไร และ
กูถามจริงๆไอ้กระเป๋าเหี้ยเนี่ยกูเห็นถือมาสามคลิปแล้วมันมีเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงเคยดูไหมทีวีหรือหนังฮอลลีวูดอ่ะเขาจะมีแล็ปท็อปไอ้เหี้ยมันดูภูมิฐาน
ไอ้กระเป๋าชุดสูทอะมันดูภูมิฐานแต่พอดูรวมๆอ่ะมันดูไม่ภูมิฐานเลยมึงไม่ใส่กางเกงอ่ะแม่
อ่า มึงเลิกสงสัยในกระเป๋ากูได้แล้วอ่ะไม่มีกระเป๋า
อ่ะ
เป็นไง เป็นไง ไอ้สัตว์พอมีกระเป๋าขึ้นมานี่ ดูเป็นงานทันทีอ่ะสมมุติไม่มีกระเป๋าไม่มีสูตร
อ่ะ อ่ะ
เอ๊ะเป็นไงเหมือนนักศึกษากางเกงขี้แตก
งานสุดท้ายแล้วของปีนะเว้ยของพี่แอ๊ะทูรี่อ่ะเนี่ยต้องตั้งใจทำให้ดีนะเว้ยปีหน้าเขาจะได้ต่อสัญญาอีก
อ่ะ ไอ้ ประจบประแจงอย่างเงี้ย
พี่แอ๊ะน่าจะอยู่ข้างใน
กลับเขาปิดมั้งวันนี้
เดี๋ยว ไม่ได้ปิดวันนี้วันธรรมดาเอ้าแต่ก่อนของเต็มเลย ไปไหนหมดวะ
นี่ มือบอกให้ โง่ไอ้โง่กูเบียร์เจ๊ง
ที่สองคนว่า
เฮีย
เรียกไอ้แอะว่า
เฮีย
ยืนคู่กัน
ขอบคุณขอบคุณมากครับผม
นี่ยืนคู่กันเดี๋ยวผมถือรูปคู่กับพวกคุณทุกคน
ชอบชอบมากๆครับพี่
happy วันนี้ถือว่าเป็นพี่ชายคนหนึ่ง
สวยมาก
ระดับเทพ
ที่
สมน้ำหน้าเออแม่งชอบด่าพวกเราไงชอบด่าเฟสเฟ่เจ๊ง
ตอนแรกสมัยเฟสเฟ่ยังไม่เจ๊งบอกให้มาย้ายมาอยู่ด้วยกันเสือกไม่มาปอดแหกนี่ทำธุรกิจยังไงฉลาดนี่ไงเลยเจ๊งกันมานี่ไงเฟสเฟ่เนี่ย
ด่ามึงเขาไม่ได้ด่ากู
แม่งชอบปากหมาชอบแซวด่าเฟสเฟ่เจ๊งเจ๊งสุดท้ายไอสัตว์เข้าตัวเองไอ้เหี้ยแม่งเจ๊งเลยทูรี่
เฮ้ย มึงไม่สงสารพี่มึงเลยเหรอเขาอายุเยอะแล้วเขาพลาดแล้วเจ๊งขึ้นมาเนี่ยฮะมึงไม่ให้โอกาสเขาเลยเหรอ
โอ้ยไอ้คนแบบนี้คนปากหมาอย่างนี้ต้องซ้ำ
มึง มึงใจดำ
ไม่เห็นเขาด่าเราเหรอด่ามึงด้วย
ด่ากูด้วยเหรอ
เออ
มึงคิดเรื่องนี้ได้แต่ชื่อ CHAISORO เสือกคิดไม่ได้ต้องให้พระตั้งไอสัตว์
สมน้ำหน้าอะไรสัตว์กูบอกเลย
อ้าวมึง
คิดมาตลอดว่าเขาไม่ได้ด่ากู
เขาด่ามึงด้วย
เหรอ
เออเหมือนกูแอบได้ยินมาเขานินทาเดี๋ยว
อ่ะ
CHAISORO แม่งก็เจ๊งตาม
เหี้ยเขาแม่นนะเนี่ย
ปากหมา เฮ้ย ยังยังบริหารไม่เป็นคนจองกฐินเยอะพี่แอ๊ะ
อะไรนะ
คนจองกฐินเยอะ
เกี่ยวอะไรกับกฐินวะ
มันเป็นศัพท์มันเป็นศัพท์ศัพท์นักเลงอะ
อ่ะ
จองกฐินหมายถึงแบบว่าคนหมั่นไส้อะไรเงี้ย
เอาแล้วเขาไม่ใช้หมั่นไส้กันแล้ว
หมั่นไส้มันดูไม่เท่ไงมัน
เอาอย่างนี้ป้าป้ากูแถวบ้านนี่เขานักเลงกันชิบหายเลยนะไอ้สัตว์เขาจองกฐินกันตลอดอ่ะ
ภาษา อันนี้เขาจองกฐินจริงๆ
มึงเอาไงกันแน่มึงเอาไงกันแน่มึงเคลียร์กูก่อนดีกว่าจองกฐินมึงเนี่ยไอ้สัตว์กูเห็นมีแต่จองกฐินแล้วได้บุญกูยังอยากจองกฐินเลยถ้าพี่แอ๊ทำอ่ะคือพี่แอ๊เปิดทำกฐินก่อนที่จะเจ๊งอ่ะหรือยังไง
มึงไม่ กูไม่ได้หมายถึงกฐินทอดผ้าป่าไปทำบุญที่วัดหมายถึงจองกฐินหมายถึงหมั่นไส้คำฮิตในโซเชียลเลยคนโดนหมั่นไส้เยอะๆเขาเรียกว่าโดนจองกฐิน
แล้วถ้ากูไปโซเชียลแล้วเขาลงบอกว่าทำกฐินแล้วให้จองกฐินนี่คือกูเข้าไปกวนตีนหรือเปล่า ทำไมเขาไม่ใช้คำว่าหมั่นไส้คือหมั่นไส้แม่งก็ไม่ได้ใช้แล้วแม่งก็ไปมั่วกับคำว่าจองกฐินอีกทำไมต่อไปกูจะทำบุญกูต้องหมั่นไส้กันไหมขอเชิญร่วมทำบุญหมั่นไส้
ดูเออกูขอโทษไอ้เหี้ยหมั่นไส้ก็หมั่นไส้
คนน่ะหมั่นไส้แกเยอะกูว่าอย่างน้อยๆคนที่แช่งแกให้เจ๊งอ่ะก็ต้องมีคนใส่แว่นทำเกี่ยวกับเพลงบ้างแหละวะ
เอ้ยเดี๋ยวเออมีอีกเยอะมีอีกเยอะ
โอ้ยแกของจริงเลยกูบอกเลยคนรักเป็นล้าน
แล้วคนเกลียดอ่ะ
เป็นร้อยล้าน มึงหัวเราะทำไม
เอา
มึงนี่ชอบซ้ำเติมคนอื่นนะ
เยอะ คนเกลียดเป็นร้อยล้าน
อ่า
กูอยากจะบอกกูเป็นหนึ่งในนั้น
ไอ้เหี้ยแล้วกูบอกเลยนะว่างานเนี้ยแกเจ๊งเนี่ยใช้คำว่าแกเป็นรุ่นน้องเราเลยเพราะเราเคยเจ๊งมาก่อนเออเคยเจ๊งมาก่อน
แต่ตอนนี้เรากลับมายืนได้แล้วแต่บางคนเนี่ยพอล้มแล้วอ่ะลุกอีกไม่ได้แล้วนะเว้ย
ใช่ยายกูเนี่ย
ไม่ใช่
เมื่อก่อนนี่กูเห็นเนี่ยตั้ง
อ่ะ
ยาวเลย
พี่
รองเท้านี่วางตัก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 มีเสื้อหมุนติ้วติ้วติ้วมีของแขวนเปิดแอร์ทิ้งเปิดแอร์ทิ้งให้ลมออก
ป้า รวยแล้วใช้เงินไม่เป็นไง
เออ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
กูให้จริงนะ
จริงปะเนี่ยพี่
เออ
กูกะไว้แล้วเดี๋ยวแม่งก็เจ๊ง
ไป วันนี้จะได้เอ้ยเป็นไงล่ะมีอะไรยังเอ้ยอายุสี่สิบวันเกิดแก
เออเพิ่งผ่านมาเจ๊งตอนอายุสี่สิบ
หรือสิบ หัวเราะน่าเกลียดไอ้เหี้ย เรียกแกดิ ใช้เสียงนุ่มนวลหน่อยเพราะว่าคนกำลังจิตใจห่อเหี่ยวแล้วเปราะบาง
พี่แอร์ครับ
เหมือนเคาะโลงเลยเหี้ยมึงเรียกเฉยๆก็พอ
พี่แอร์พี่แอร์ครับพี่แอร์ครับ
เฮ้ยสวัสดี
ครับพี่
ว่าไงแต่งตัวเท่วันนี้ใส่สูทมันเลยอ่ะคิดถึงคิดถึงคิดถึง
ไม่เป็นไรนะพี่ สู้ๆนะพี่
ขอขอบคุณมากอวยพรวันเกิดเหรอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะพี่
ครับพี่
อวยพรวันเกิด
ไม่เป็นไรพี่
โอ้ปากเหม็นไอ้สัส
ใจดีๆนะพี่
ขอบคุณมากมาเยี่ยม
อย่าพยายามอย่าอยู่คนเดียวนะพี่
คนมาเยอะมากเลยมาอวยพรวันเกิด
ก็ดีพี่
ทำไม
นึกว่ามีรอยกรีดแขนอะไรป่ะอย่าทำร้ายตัวเองนะพี่
ไม่ใช่ เฮีย
เขาโตแล้วไอ้เหี้ยมึงดูทีวีเยอะเปล่ากี่คงกี่แขนอ่ะไม่ใช่ยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์กอดกันพี่กอด
นั่นแหละก็มาหาเออก็มาหาปลายปีหน่อยปลายปี
โอ้พี่
มีอะไรบอกนะพี่
มีหน้ามีอะไรให้ช่วยเยอะเลย
สำหรับพี่พวกผมช่วยอะไรก็ได้พี่ผมเข้าใจแหละมันเป็นช่วงแบบต้องช่วยเยอะมากช่วงตอนเนี้ย
ใช่ โหขอบคุณมากเลยว่ะแบบ
ช่วงตอนนี้ต้องช่วยเยอะมากพี่
กูนึกถึงมึงอยู่สองคนเลยอ่ะปีหน้า
ช่วยตอนนี้ก็ได้นะพี่
เออพี่
ลองไหมพี่ ลองไหมพี่
เมื่อวันที่ชีวิต
ลองไหมพี่ ลองไหมพี่
เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตเยอะ
ก็เกินครึ่งชีวิตแล้วก็
ใช่พี่
ใช่
ดันมาเจอเรื่องสะเทือนใจนะพี่เนาะ
ผมเคยดูแล้วพี่คนอายุสี่สิบแบบบางทีเขาช่วงล้มมันก็จะแบบไอ้นี่หน่อยพี่แต่ว่าผมปรับตัวพูดอย่างนี้ก็ได้
เออเล่นสเก็ตวันก่อน นะ
นั่นแหละพี่ก็ช่วงเนี้ยพี่ก็หากิจกรรมเล่นอย่างเงี้ยมันจะได้แบบคลายหรือว่าจะได้ไม่
อืม อืมอืมอืม ก็นี่ไง
เครียดหา
ซีเรียสคลายเครียด
ก็ดีเนี่ยมาหาเหรอ
นะพี่อย่าไปคิด
ก็ขอบคุณมากโอ้แม่งมาหาปีใหม่ใครๆก็รักอือ
ฟุ้งซ่านเยอะอย่าคิดเยอะ อืม
มีตังกินข้าวไหมเนี่ยพี่เดี๋ยวเอาไปสักสองร้อยไหมเดี๋ยวแบ่งให้
นี่เนี่ยเตรียมของไว้ให้ด้วย
เดี๋ยวแบ่งให้สองร้อย
นี่เสื้อวันเกิดนี่นี่นี่สวย
พวกผม ไม่ต้องให้นะพี่เดี๋ยวพวกผมซื้อดีกว่า
เออเดี๋ยวซื้อ
จริงเหรอ
เดี๋ยวซื้อซื้อพี่อุดหนุน
ใช่พี่จะได้มีตังค์เอาไว้กินข้าวพี่
อ่า อันนี้มันมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่พี่ เนี่ย
ก็ทำเสื้อมาเว้ยก็ทำลายเสื้อมาแล้วคนบอกทำเล่นๆของขวัญวันเกิดมีน้องทำให้แล้วคนก็บอกว่าเฮ้ยลายสวยลายสวยทำเสื้อเลยเพราะว่ามันสี่สิบปีพอดีก็เลยคิดว่าแบบปีหน้าคงไม่มีแล้วปีหน้าคงไม่มีแล้วคงไม่มีแล้ว สี่ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยพี่พี่พูดอย่างนั้นสิ
อ๋อ มันอะไรกูไม่เข้าใจมึงสองคน
พูดกันตรงๆเลยดีกว่าพี่
นี่ด้านหลังมีมีงานกูด้วยที่นี่มีบริษัทที่ที่ออฟกอดที่เราเคยอยู่ด้วยกันด้วยต้า
อ๋อไอ้บริษัทที่เจ๊งไปตอนนั้นอ่ะ
ที่ ที่เจ๊งกับมึงอะแต่หลังจากนั้นกูก็
แต่พี่ก็เคยมีประสบการณ์การเจ๊งแล้วนี่ก็น่าจะพอ
ก็ปกตินะอืมตอนเฟสเฟ่เจ๊งเป็นไง
โอ้ยพี่ก็มีช่วงที่แบบว่ามันก็เป็นวิกฤตเลยพี่
อืม
แต่ว่ามันผ่านมาสองปีแล้วจนพวกผมโอเคแล้วพวกผมลุกได้แล้วแต่ห่วงแต่พี่เนี่ยแหละ
ดี
ของพี่นี่สดๆเลยดิเพิ่งเจ๊งอ่ะ
ลุก
เจ๊งลุก
ใช่พี่
เจ๊ง
อะไรเจ๊ง
คุยได้พี่คุยคุยกันมาเถอะพี่
เฮ้ยพี่พี่คุยกันแบบพี่น้องพี่
อืม พี่ไม่ต้อง
นี่คือมึงมากูเข้าใจว่ามึงอะมาเพื่อมา
อะไรช่วยได้ผมช่วย
happy birthday แล้วก็แบบปีใหม่นี่ละใกล้ปีใหม่นึกว่าแบบจะไปสนุกอะไรกันปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยไง
ใช่กะกะว่ามันจะมาแบบนั้นแหละพี่แต่
นี่จะอะไร
ผม
ว่า
ก็กลับมาสนุกแหละแต่มาถึงก็แบบโอ้โหสะเทือนใจเลยพี่
ทำไมอะ สะเทือนเรื่องอะไร
เห็นพี่เจ๊งไง
อะไรที่มันวัดผลว่ามันเจ๊งวะ
ก็พี่ไม่มีของ
มึงสองคนนี่โง่หรือแกล้งโง่วะ <laughs> ก็กูจ้าง CHAISORO มาสองสามคลิปไงแล้วคนดู
อ่า
CHAISORO เนี่ยก็แบบเป็นแฟน CHAISORO แล้วพอเห็นทูลี่ด้วยก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นพลังเหมือนกันคนดู CHAISORO ก็เลยมาซื้อทูลี่จนหมดช็อปจนไม่มีของขายแล้ว ที่เห็นอยู่เนี่ยคือไม่ได้เจ๊งแต่คือของมันหมดร้าน
ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่พี่
ฟันเฟืองวะเนี่ยฟันเฟืองวะเนี่ยพี่
อย่าอำพี่อย่าอำ อย่าอำพี่
อย่างว่า
ปลายปีอ่ะทุกยี่ห้อเขาก็ต้องแบบมีการแบบเปลี่ยนแปลงช็อปออกแบบช็อปใหม่มึงไม่คิดเรื่องมึงไม่เคยคิดเรื่องพัฒนาเหรอเคยพัฒนาตัวเองปะแบบเออปีหน้า CHAISORO จะมีกลยุทธ์คิดมุกใหม่บ้างไม่ต้องเอามุกเก่าๆมาเล่นไอ้แบบเนี้ยที่ทำให้บริษัทเจ๊งกันคือการไม่เคยพัฒนาพัฒนาตัวเองไงมึงรู้จักคำว่าพัฒนาตัวเองปะแบบซุ่มๆแบบเดี๋ยวเราจะโผล่มาใหม่แล้วเซอร์ไพรส์คนอะไรอย่างเงี้ย
การอะไรเงี้ยเหรอ
ก็คนมันไม่เคยพัฒนาเลยไงมันก็เล่นมุกซ้ำตั้งแต่เฟ็ดเฟ่ก็เล่นกันอยู่เท่านี้
ขายหมดเหรอพี่
เออหมดคิดอะไรกูว่ากูกูไม่เข้าใจความคิดมึง
ผมมันพอรู้ออกอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันต้องมีทำอะไรสักอย่างเออแต่ยี่นี่คิด
เหรอ
dark
กู
คิดว่าเจ๊งอย่างเดียว
เหรอ มึงอะพูดคนแรกเลยคำว่าเจ๊งอะ
กูพี่ไอ้เจ๊ง
จน
หมดแล้วก็ CHAISORO เนี่ยต้องขอบคุณมากเลยครับหลังจากออกคลิปแรกตูมมาเสื้อเกือบก็เต็มทั้งประเทศมันจะไปเจ๊งได้ยังไงมึงไม่เคยไปไหนแล้วเจอหน้าตัวเองเหรอหลังๆกูแบบคิดผิดแล้วเนี่ยว่าไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่น่า
ใช่ใช่เห็นคนใส่เต็มใส่ไปทั่วเลยสินค้า
ไอ้สัตว์
ผมกะอยู่แล้วว่าคนประสบการณ์เยอะอย่างพี่อ่ะเก่งอย่างพี่อ่ะไม่มีหรอก
ทูลี่ เจ๋งอย่างพี่เออคนคนเกลียดเขาอาจจะมีแค่หลักล้าน
เออ เออ
รักเขามีเท่าไหร่
หลักพันล้าน คนรักเป็นล้าน
แล้วคนเกลียดอ่ะ
เป็นร้อยล้าน
ไอ้พันล้านที่รักพี่ผมมาเป็นหนึ่งในนั้นกูอยากจะบอกกูเป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งในร้อยล้าน
อ่า
เย้
ขายหมดอย่างนี้ก็ฟูฟ้าร่ำรวยดิ
ก็
รวยแล้วก็เอออย่าลืมน้องนะพี่
ลงทุนลงทุน ไม่เคยลืมอยากจะทำอะไรกับพวกคุณตลอด
รู้อยู่แล้วพี่ว่าพี่ต้องแบบก้าวกระโดดขึ้นเรื่อยๆนะ
คนที่ถูกลืมคือคนที่ไม่พัฒนาตัวเอง
อยากใช้คำว่ารู้คือมันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วพี่เขาเก่งไง
ใช่ ใช่
สิ้นปีไปไปกินข้าวหนุกๆอร่อยอร่อยไหมเพราะว่าคิดถึง
เดี๋ยวค่อยกินพี่คุยคุยเรื่องงานเขาเรื่องเลยว่าพี่มันจะสิ้นเดือนแล้ว
ครับ อ๋อสิ้นปี
ก็เลยแบบจะมารับบีฟครับพี่
รับไปทำ
ที่พี่จะจ้างโปรโมททูรี่พี่
โคตร CHAISORO เลย
เรื่องบี
ไม่ไม่
พี่มีวางจะแบบขายหรือ
ไม่
ไม่ได้คิดอะไรเลยก็มันไม่มีของขายให้ทำอะไรเรา
พี่โปรโมทเลย แต่ว่าลองลองโปรโมทแบบโปรโมทอย่างอื่นไหม
คิดอะไรดี
ให้ให้มัน
พี่
มันขายหมดแล้วไง
ได้แบบ
ชื่อทูรี่หรือว่าอะไรเงี้ยพี่
ก็กางเกงในมันก็ทำหมดตลาดแล้วเสื้อกึ๊บก็แบบ
แต่ถ้า
<laughs> หลายพันตัวจะหมื่นตัวไม่ต้องทำหรอกคลิปไม่ต้องทำหรอกคลิปไม่ต้องทำหรอกคลิป
เอาไม่ทำแล้ว
เออไม่ทำแล้ว มันจะขาดการโปรโมท
ก็หมายถึงไม่ต้องทำคลิปทูรี่หรอกก็เดี๋ยวจ้างนี่แหละแต่บัญชีไม่อยู่กดเงินสดไว้ให้แล้ว เงินสดไม่ใช่แบงก์กาโม่รับไปเอาเงินสดไปเลยไม่ต้องรอถ้าเกิดว่ารอวางเช็คก็เป็นเดือนเดี๋ยวจะไม่พอจ่ายเอาเงินสดไปจ่ายนี่ให้เพิ่มมาด้วยเป็นโบนัสให้อีกเผื่อน้องๆสิ้นปี
ทำคลิปสักหน่อยไหมพี่ทำคลิป
เป็นคนดีเลยอะแววตาเปลี่ยนเลยอะไม่ต้องทำเที่ยวเล่นกันดีกว่าวันนี้วันสุดท้ายปลายปีเราทำงานกันมาเยอะแล้วเราควรไปเที่ยวกันแบบพี่น้องมั่งเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวให้พี่แม่บ้านทำกับข้าวให้กับข้าวที่นี่อร่อย
แล้วคลิปไม่ต้องทำอ่ะพี่
ไม่ต้องคืออะไร
กินข้าวแล้วไปเที่ยวไปเที่ยวไหนพี่
ไปบางแสน
พี่พี่ไปไปไหมพี่
ไป ไปกินข้าวก่อนบาย
ได้ครับได้ครับ
วันนี้เป็นงานวันเกิดกินเลี้ยงกันเถิดสนุกกันดีน้องทำอาหารต้องการเลี้ยงพี่กับข้าววันนี้อร่อยที่ใจ
พี่ครับแล้ว ทูรี่แผนปีหน้าอะไรเงี้ยพี่ คิดว่าจะทำอะไร
ไม่รู้กินข้าวก่อน
ทูรี่เวิลด์อะไรที่จะทำประเทศทูรี่อะไรเงี้ย
อ๋อเป็นเกมไหนให้เด็กเข้ามาเล่นอร่อย
แล้ว product ในปีหน้าของทูรี่ที่จะออก
มึงเป็นอะไรเนี่ยอยากข้าวคุยงานทำไม
มันจะได้เหมือนคุยเรื่องทูรี่อยู่ในฟุตบ้างอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องคุยเรื่องCHAISOROดีกว่ามีแผนได้ยังปีหน้าไม่ต้องมาทำเป็นคนแบบรู้สึกดีหรอกเนาะ
เฮ้ย ไม่พูด
กับข้าวอร่อยใช่ไหม
เมื่อ
อร่อยครับพี่
ของฟรีด้วย
เมื่อเช้าไม่ได้แดกข้าวมาหรือไงนั่งเงียบเลย
เขาอยากทำงานอยากจะ show off นิดนึงใช่ไหมแปลว่าในหัวมันต้องมีอะไรแน่
เออมันแปลกนะพี่ไม่ทำอ่ะโปรโมทอ่ะ
ทำทำไมไม่มีอะไรขายแล้วคุยเรื่องCHAISOROดีกว่า
ก็ทำเล่นๆนะพี่พี่ไม่เสียดายเงินที่จ้างพวกผมหรอก
งั้นคลิปเนี้ยไม่ต้องลงขอบคุณทูรี่ไม่ต้องลงเว็บไม่ต้องลงกันเลยมึงตอนจบมึงลงเขียนว่า sponsor by CHAISORO จ่ายเงินให้CHAISOROเพื่อให้CHAISOROสปอนเซอร์ตัวเอง ให้ลูกค้าเข้ามาเยอะๆนะครับสิ้นปีจะได้มีเงินจ่ายลูกน้องจะได้มีโบนัสให้คนอื่นเขาจะได้มีเงินโอนให้ครอบครัวอะไรเข้ามาลูกจะได้อยู่สบายๆน้องจะได้ไม่ต้องมาลำบากขายเสื้อวงนะครับผมขอให้สปอนเซอร์ที่ดูคลิปนี้เข้าCHAISOROเยอะๆนะครับผมทูรี่ไม่ต้องเอานี้ดีกว่านี่ขึ้นโลโก้ปิ้ง ปิ้งปิ้งCHAISOROปึ้งปึ้งปึ้ง กินข้าว
ซึ้งชอบซึ้ง
อืม
ชอบซึ้งเลย
ก็มีแต่
ครับแม่
จ้างให้โปรโมทของตัวเอง นี่พี่จ้าง
ให้ตังค์พวกผมจ้างพวกผมเพื่อให้พวกผมโปรโมทช่องตัวเอง
อืม จะได้เจริญเจริญจะได้สบายสบายแล้วมาเที่ยวเล่นกันไงใครจะอยากเห็นน้องทำงานหนักใช่ปะจะได้แบบมาหาเมื่อไหร่ก็ได้ไงทำไมอ่ะไม่เคยเจอเหรอ
ไม่เคยครับ
กินกินกิน กินกุ้งหน่อยปกติไม่น่าจะค่อยได้กินเท่าไหร่เนาะ
ขอบคุณครับใช่ใช่
เห็นมึงกินแต่ข้าวน้ำพริกลงเรือใช่ไหม อืมอร่อย
ไอคลิปนี้ตอนไปตัดแบบ
ก็ตัดให้มันเป็นงาน CHAISORO
งั้นเอาไอ้นี่พี่เบอร์ติดต่อบูลี่ลิงก์เว็บเดี๋ยวผมใส่ใน description
เอาเบอร์มึงอะเอาเบอร์มึงอะเอาเบอร์ไอโบเอาเบอร์พวกมึงอะเอาเบอร์ไอคีมก็ได้
ไอ้ที่มีเบอร์ป่ะ
อืม
มีด้วยเหรอ
พี่ไปแล้วสุดเมื่อไหร่พี่บางแสน
ไปบ่อยนะจริงๆไปทุกๆเดือนสองเดือนนะพอไปปุ๊บก็แบบความทรงจำมันก็กลับมาเราก็เติบโตมาจากการที่แบบคนก็จำเราจากคลิปเด็กสแกนอ่ะ
อ่า
ไงใช่ปะแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าไปที่นั่นมันก็แบบเมืองเด็กสแกนอ่ะเหมือนคลิปนั้นอ่ะมันเป็นคลิปเหมือนจดหมายเหตุของชาวบางแสน <laughs> ที่ถ้ามึงเป็นชาวบางแสนมึงควรได้ดูคลิปนี้นะ
มึงไปมั่วกับเด็กอ่ะที่เขาพ่อเป็นตำรวจพามาก็ที่บางแสนเออแล้วมึง
ที่ตื่นเช้ามาเราหามันไม่เจออีกคนนึงที่มันเดินมาคนเดียวเหงาๆอีกอันนึงไอ้
เออ
เฮ้ยเอาต้มจืดดีกว่าต้มจืดน่าจะอร่อยนะ
สัส
ที่มึงทิ้งกูอ่ะ
แล้วมึงทำไมไม่ห้าม
ก็พ่อเขาจะยิงกูอ่ะแต่กูไม่ได้เป็นคนไปเอาลูกเขามึงจะไปเอา
ให้ตากล้องอีกคนมากินข้าวแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตามสบายตามสบายตามสบายเลย
พี่ชัย
ไอ้ตัวมันกินไปหมดแล้วมึงแทบไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ
สิบกว่าปีที่แล้วเราเป็นแบบคนหัวควยมากที่แบบไม่มีตังค์แดกข้าวกันนะ
ใช่พี่
บทลำบากนี่โคตรลำบากเลยนะ
แต่ผมโชคดีนิดนึงอะบ้านฐานะดีอยู่แล้ว
ไอ้สัสมึงยืมตังค์กูบ่อยสัส สมัยก่อนนี่วันว่างของเราคือไปห้องเช่าไอ้ต้าที่ทางเดินบันไดเล็ก
อ๋อ
มาก
อย่าเรียกห้องเช่าพี่คอนโด
ไอ้สัส
คอนโดริมแม่น้ำ
สัส
พูดคำว่าคลองยังใหญ่กว่าอีกอะทางน้ำทิ้งอะ
แล้ว แล้วสิ่งที่ทำตอนนั้นนะหารเงินกันเพื่อแดกหมูกระทะ
ใช่หมูกระทะสองร้อย
เออตรงเออแต่หมูกระทะแม่งโคตรอร่อย
มีน้ำจิ้มเด็ดมาก
แล้วไอ้เชื้อไฟของพวกเราคือการตัดรองเท้าไอ้สัตว์ตัดรองเท้ามาทำเชื้อไฟเหี้ยไปดอยรองเท้าชาวบ้านเขามาตัดไป
ตัดรองเท้า อ๋อที่หลังตึกแม่ผมเปิดสวนอาหารนะ
ไม่ใช่เป็นร้านลาบไอ้สัตว์
อันลาบยังใหญ่กว่าด้วยซ้ำนี่เหมือนมึงตั้งครัวไว้หลังบ้านขายคนอื่นอ่ะกูใช้คำนี้ดีกว่ามึงรู้ป่าวว่าทำไมร้านแม่มึงถึงเจ๊งตอนนั้นนะ
ไม่รู้
คือลูกค้ามาแล้วไม่มีคนทำ
ก็เปิดร้านเฉยๆเองอ่ะ
ทำไมไม่มีคนทำอ่ะ
เอาแม่มึงเข้าออกห้องน้ำไม่หยุดเลยแล้วก็ไปดิวส่งงานอะไรนะบ้านนู้นนี่นั่นไม่หยุดเลย
แล้วออกมาเขาทำตายไง
เออ
แม่งบอก
เอาอะไรเอามา
เราป่วยใช่ปะ
บางวันก็หาว่ามันแห้งมั้งหรือเออ
เออเออ
เอ๊ะอาจารย์โต
แต่ไม่มีแขกนะแต่จับตัวเล่นไอ้สัตว์
แม่มึงขยันมึงน่ารวยบ้านมึงอ่ะ
เขาไม่ได้ขยันเขาดีผมว่านับถือพี่อย่างนึงอันนี้ไม่ได้ประจบนะพี่
อืมอืมอืม
ผมพูดเรื่องจริงพี่เป็นคนที่แบบพูดว่าจะทำอะไรฟังดูเหมือนเพ้อฝันแต่พี่พูดจริงทำจริงยกตัวอย่างเนี่ยแอะแหละอาณาจักรเนี่ยแล้วพี่ก็ทำจริงๆเนี่ยนับถือตรงนี้แหละ
คือคนฟังรอบแรกอ่ะฟังเหมือนเพ้อไปเรื่อยอืมแต่ทุกอย่างที่พูดไปเสร็จคือเกิดขึ้นหมดเลยนะปีหน้ากูจะสร้างโลกใหม่เหมือนเพ้อปะแล้วโลกแม่งก็จำแต่คนบ้านะมึงเห็นป่ะอีลอนมัสก์นี่แม่งก็บ้าสตีฟจ็อบส์แม่งก็บ้าพี่น้องเอดิสันแม่งก็บ้าสมมุติว่าแบบกูเคยบอกว่าแบบปีหน้ากูจะสร้างโลกเนี่ยคนฟังแม่งอาจจะมองว่ากูบ้องแต่ว่าแบบวันที่แบบคนฟังเอดิสันว่าแบบพรุ่งนี้จะมีหลอดไฟขึ้นนะเว้ยมึงบ้าในวันที่มึงไม่ประสบความสำเร็จเว้ยแต่พอมึงประสบความสำเร็จมึงก็จะถูกบอกว่ามึงเป็นคนเจ๋ง
เหมือนโม้ เหมือนโม้
อ่าใช่ใช่
คนมันก็จะคอยถล่มเราในวันที่เราดูเป็นคนบ้าอย่างเดียวเลยแหละอืม
ก็จะได้เดินกันง่ายๆพี่ก็เรารวมบริษัทกันนะหุ้นรวมกันไปเลย
รายได้ทั้งหมดก็รวมกันเลยแล้วหารกันสาม
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูซื้อบริษัทมึง ให้เงินเดือนเพิ่มมึงอีกสามเท่ามาปะมาเลยปะเห็นปะ
เอา
เห็นปะ
เอาเหี้ยตบแล้วไวเลยตัดตัว
เหี้ย
มึงเอาปะเอาปะสามเท่านะเออก็เนี่ย
ไหน อ่ะ ไหนบอกจังรักพี่ตาพี่ยักษ์รัก CHAISORO
ไม่ก็เขาซื้อพี่ไปอยู่ด้วยไงผมก็เลยไปถ้าเขาไม่เอาพี่ไปผมไม่ไปหรอก
มึงไปก่อนพวกกูอีกเมื่อกี้
ก็เป็นหลายปีที่สนุกกับพวกเรานะสิบปีแล้วไอ้เหี้ยสิบนะ
สิบปี
ป่ะ
ครับพี่ใช่
ลาแม่ก่อน
พี่มีกางเกงพี่มีกางเกงเหลือมั้ง
ขึ้นบางนายิงยาว เฮ้ยไปอย่างเงี้ยแหละ
กางเกงทูรี่ไง
ฮะทูรี่ห้าวได้ทุกที่ใส่อย่างเงี้ยไปบางแสนเลย
เออ เออพลังห้าว
ผมเอาคำที่พี่พูดแสลงพี่อ่ะพี่ก็เป็นคนมีแสลงเยอะปะรืด
ปลืด
ปะรืด
อ่ะแปลว่าอะไรก่อนอ่ะ
คืออะไร มาจากเพื่อนกูตอนปอตรีปลืดอ่ะมันเหมือนกับแบบเฮ้อแบบไม่น่าเลยว่ะเหยียบเปลือกกล้วยอ่ะเมื่อว่า
อ๋อ
CHAISORO แม่งเจ๊งอย่างเงี้ยปลืด CHAISORO เจ๊งเหรอวะ
ไม่น่าปะลืดนะพี่
เออ
ผม ไม่ทำคลิกกับพี่อ่ะ
เออ
ถอนตัว
เออ
โกรธป่ะพี่
ไม่เลย เพราะกูเข้าใจว่าเนี่ยมึงก็เป็นอย่างเงี้ยคนเรานะกูว่านะมันจะไม่โกรธไม่เกลียดกันเลยถ้ามันเข้าใจว่าแบบก็คนนี้เขาเป็นแบบเนี้ย
แล้ววันที่พวกผมถอนตัวจากคลิกแล้วพี่เอาเงินลงห้าแสนทำรองเท้าไปแล้วพี่พูดคำว่าปลาลืดป่ะพี่
เออ กูว่ากูพูดกูว่ากูพูดกูว่ากูพูด โอเค
บางแสน
บางแสน
หาดทรายสายลม เออ
ดูลิงด้วยพี่
เดี๋ยวตลาดมันวายบอกรีบมา
ขาวสามมุก
เดี๋ยวเรารีบไปเล่นน้ำกัน
เหนื่อย ใครไข่ ปะงานนี้พี่จ่าย
อายุสี่สิบใช่ไหมพี่
พี่น้อง เอ้ย
หาคนอายุสี่สิบไหม
ไม่หาเบอร์สี่สิบดีกว่า ใส่กางเกงในคุยด้วย มึงใส่ชุดนี้ มาเที่ยวอ่างไอ้สัส ก็ลงน้ำได้เลยลงน้ำได้เลยมาทะเล
ป่าป่ารื่นกันด้วย
ไปป่าเรื่น
รื่น
ตื่นเถิดแม่ครัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวเข้าครัวหุงข้าว วันนี้มีงานบ้านเรา รีบทำกับข้าวเอาไว้ ก่อนนะ
คลิปนี้สนับสนุนโดย ช่องต้ายัต ชัยโสโร
ไม่มั่นใจเลยว่ะ
ต้ายัต CHAISORO ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันเยอะๆนะครับผม
เขินๆนะ
เออนี่แหละที่พี่แอบบอกโปรโมทช่องตัวเอง
ปะรืด